หัวใจเต้นผิดจังหวะอาจเป็นเครื่องบ่งชี้ของโรคร้ายแรง แต่สมาร์ทวอทช์ยี่ห้อไหนสามารถช่วยตรวจจับได้แม่นยำที่สุด คำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจ ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาช่วยดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดสมาร์ทวอทช์ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยตรวจจับภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ AFib ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่คุณรู้หรือไม่ว่าแบรนด์ไหนที่ทำได้ดีที่สุด และทำไมข้อมูลนี้สำคัญกับคุณอย่างยิ่ง แล้วทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะ AFib ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหากปล่อยไว้อาจนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมอง stroke ที่อันตรายได้แต่อย่ากังวล ผลวิจัยล่าสุดจากวารสาร เจ ซี ซี Advances ชี้ว่า Apple Watch ยังคงเป็นผู้นำในด้านความแม่นยำในการตรวจจับ AFib ด้วยเทคโนโลยี ECG ที่ได้รับการพิสูจน์แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทางเลือกอื่นๆ เช่น Samsung Fitbit และ Garmin ก็กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด สมาร์ทวอทช์ไม่ใช่แพทย์ มันเป็นเพียงเครื่องมือคัดกรองเบื้องต้นหากได้รับการแจ้งเตือนคุณควรปรึกษาแพทย์ ยาทันที แล้วคุณควรเลือกสมาร์ทวอทช์ยี่ห้อไหน คำตอบขึ้นอยู่กับระบบปฏิบัติการที่คุณใช้งานและความต้องการของคุณ แต่ที่สำคัญคือการใช้สมาร์ทวอทช์ช่วยให้คุณตระหนักถึงสุขภาพหัวใจของตัวเองมากขึ้น และนี่คือคำถามสำคัญ คุณพร้อมที่จะให้เทคโนโลยีช่วยดูแลสุขภาพของคุณหรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังคงพึ่งพาแพทย์เท่านั้น